โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ เชสเซ็นเตอร์ โอ้ยเมื่อกี้เห็นระเบิดดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
เตรียมพบกับทริปใหม่นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ มีทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลยนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะ แนะนำให้ทำวีซ่าก่อนเลยเพราะว่าคิวยาวมากๆเลยค่ะ สนใจทำวีซ่าค่ะ แอดไลน์ขอรายละเอียดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกกันค่ะ ช่วงนี้นี่ก็มีความเคลื่อนไหวมากมายต่อเนื่องเลยนะคะแอดมินเอก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะ
ตลอดเวลาครับ
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดไลค์ด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ
ขอเริ่มกันที่ข่าวของ Portland Trail Blazers กันสักหน่อยนะครับ เจ้าของทีมในปัจจุบันอย่างโจดี้ แอลเลนเนี่ยได้ออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับ ว่าทีม Portland Trail Blazers ของพวกเขานะครับรวมไปถึงทีม Seattle Seahawks นะครับทีมในอเมริกันฟุตบอลเนี่ยยังไม่มีความตั้งใจที่จะทำการขายใดๆทั้งสิ้นนะครับณเวลานี้ รวมไปถึงยังไม่มีการพูดคุยเกี่ยวกับการซื้อขายเลยครับในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย ทางโจดี้ แอลเลนเนี่ยนะครับต้องการที่จะสร้างทีมไปสู่แชมป์ให้จงได้ สร้างความภูมิใจให้กับชาวเมือง สร้างความภูมิใจให้กับคนในท้องถิ่นเนี่ยแหละครับและเขาก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าพี่ชายที่เสียชีวิตไปของเขาเนี่ยนะครับอย่างพอล แอลเลนนะครับอดีตเจ้าของทีมของ Portland Trail Blazers เนี่ยก็น่าจะคิดเหมือนกัน เขามั่นใจและก็เชื่อมั่นนะครับเกี่ยวกับฝ่ายบริหารและก็หัวหน้าโค้ชของพวกเขาที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ทีมนะครับในอนาคตโจดี้ แอลเลนเนี่ยนะครับเขาคือน้องสาวของพอล แอลเลนนะครับมหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft ตัวของพอล แอลเลนเองเนี่ยนะครับเขาซื้อทีม Portland Trail Blazers ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ซื้อทีม Seattle Seahawks ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะครับปี สองพันสิบแปด ตัวของพอล แอลเลนเองเนี่ยไม่มีครอบครัวนะครับไม่มีภรรยาไม่มีลูก น้องสาวของเขาเลยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ทุกอย่างเลยนะครับของพอล แอลเลนและด้วยสาเหตุที่โจดี้ แอลเลนนะครับต้องออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของทีม Portland Trail Blazers ทีมของ Seattle Seahawks ณเวลานี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับฟิลไนท์เนี่ยนะครับมหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Nike เนี่ยนะครับร่วมกับเพื่อนของเขานะครับที่เป็นเจ้าของทีมร่วมของ แอล เอ Dodgers นะครับทีมในเบสบอลเนี่ยแหละยื่นข้อเสนอความสนใจนะครับที่จะต้องการซื้อทีม Portland Trail Blazers โดยมูลค่ามากกว่า สองพัน ล้านเหรียญนะครับพอมีข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยจึงทำให้ตัวของโจดี้ แอลเลนเนี่ยเขาก็ต้องออกมาพูดบ้างนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยกระแสข่าวเกี่ยวกับการขายทีม Portland Trail Blazers ก็ยังคงไม่จบลง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับช้าเร็วเนี่ยทีม Portland Trail Blazers ทีม Seattle Seahawks เนี่ยก็น่าจะมีการเปลี่ยนมือมีการขายเกิดขึ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือสิ่งที่พอล แอลเลนนะครับเจ้าของทีมเนี่ยเขาตั้งปณิธานเอาไว้ เพราะเขาต้องการใช้เงินใช้ความมั่งคั่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับสานต่อช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับในอนาคต แต่แม้ว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับยังไม่มีการขาย สอง ทีมนี้เกิดขึ้นเนี่ยความมั่งคั่งของพอล แอลเลนเนี่ยก็ยังคงช่วยเหลือสังคมได้อีกหลายสิบปีแน่นอน และเพื่อนๆลองดูมูลค่าของทีม Portland Trail นะครับในปีที่ผ่านมาโดยนิตยสาร Forbes เนี่ยนะครับเขาทำการประเมินนะครับว่าทางทีม Portland Trail Blazers มีมูลค่ากว่า สองพัน กับ ห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของ เอ็น บี เอ เอ็น บี เอ มีทั้งหมด สามสิบ ทีมนะครับก็ถือว่าอยู่ในมูลค่ากลางๆครับค่อนมาข้างบน ถือว่าเป็นการบริหารทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆอีกทีมหนึ่งนะครับตั้งแต่ที่เขาซื้อทีมมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในส่วนของ Seattle Seahawks ครับมูลค่าที่ตีออกมาเนี่ยนะครับกว่า สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะครับมูลค่ามหาศาลขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการขายเกิดขึ้นเนี่ยจะเอาเงินเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเหลือสังคมได้มากมายขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ทางพอลอาเลนเนี่ยเขาตั้งปณิธานเอาไว้นะครับเพียงแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยยังไม่มีการขายใดๆเกิดขึ้นครับโจดี้อาเลนเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยขอเดินหน้าสร้างทีมไปสู่ความสำเร็จก่อนส่วนจะไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ
หลังจากที่พวกเรานะคะทำงาน แอล เอ Lakers ภาคหนึ่งไปค่ะ น้องๆทีมงานเนี่ยยังไม่ทันเสร็จเลยนะคะกำลังตัดต่ออยู่ค่ะ ก็มีข่าวเข้ามาว่าทาง แอล เอ Lakers จะเซ็นสัญญา หนึ่ง ปีกับโทมัสไบรอันนะคะ ซึ่งตามข่าวนะคะโทมัสไบรอันค่ะน่าจะได้รับโอกาสเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวจริงนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยจะทำให้แอนโทนีเดวิสค่ะขยับไปเล่นเป็นตำแหน่ง สี่ หรือว่าตำแหน่ง power forward ที่เขาถนัด เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแอนโทนีเดวิสเนี่ยเล่นตำแหน่ง ห้า หรือว่าตำแหน่งเซนเตอร์ซะส่วนมากเลยนะคะ การมาครั้งนี้ของโทมัสไบรอันนะคะทำให้เขาเนี่ยเป็น free agent คนที่ ห้า ค่ะที่ แอล เอ Lakers เซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีม ต่อจากเดเมียนโจนส์ค่ะลอนนี่วอลเกอร์นะคะทรอยบาวส์จูเนียร์ค่ะ แล้วก็ฮวนทอสแคโนแอนเดอร์สันแต่ที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ทั้ง ห้า คนนี้ค่ะ อายุไม่ถึง สามสิบ ปีแล้วนะคะ และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเดินหน้าของโค้ชคนใหม่อย่างดาวินแฮมทำให้ตอนนี้ แอล เอ Lakers จะมีผู้เล่นทั้งหมด สิบสี่ คนแล้วนะคะ รวมไปถึง rookie ด้วยค่ะ อย่างแม็กซ์คริสตี้
เราไปต่อกันที่ Utah Jazz กันสักหน่อยนะครับล่าสุดพวกเขามีการเปิดตัวหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับอย่างวิลฮาร์ดีทำให้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับวิลฮาร์ดีจะเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับที่อายุน้อยที่สุดใน เอ็น บี เอ ซึ่งตัวของวิลฮาร์ดีเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการพูดถึงฝ่ายบริหารเขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นทิศทางในการทำทีมทุกอย่างเลยนะครับของแดนนี่อินช์หนึ่งในผู้บริหารสูงสุดของ Utah Jazz รวมไปถึงจัสตินแซนิกด้วยนะครับ จี เอ็ม ของทางทีมด้วยรวมถึงการให้อิสระนะครับในการทำทีมของตัวเขาเองมีการพูดคุยช่วยเหลือปรึกษาตัวของวิลฮาร์ดีมาโดยตลอดครับสำหรับแดนนี่อินช์แล้วก็จัสตินแซนิกตั้งแต่ที่ตัดสินใจมาร่วมงานกันเลยสิ่งที่ตัวของวิลฮาร์ดีนะครับหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของ Utah Jazz นี่เขาเน้นมีอยู่สามเรื่องเรื่องแรกคือ toughness ครับความทรหดอดทนความต่อสู้ในสนามทำการแข่งขันนี่แหละแล้วก็ sacrifice ครับเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยต้องเสียสละซึ่งกันและกันนะครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการและสุดท้ายก็คือคำว่า passion เนี่ยแหละครับความรักที่มีต่อเกมการแข่งขันความรักที่มีในการซ้อมทุกอย่างครับนี่คือสิ่งที่วิลฮาร์ดีเขาต้องการมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าลูกทีมทุกคนของพวกเขาเนี่ยจะต้องพร้อมในการรับมือนะครับกับความเปลี่ยนแปลงตลอดฤดูกาลที่จะเกิดขึ้นและก็ให้ความสำคัญกับทีมเนี่ยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยมากกว่าเรื่องของตัวเองเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่หัวหน้าโค้ชเขาต้องการในส่วนของแดนนี่อินช์นะครับหนึ่งในผู้บริหารสูงสุดเนี่ยเขาก็ได้ออกมาชื่นชมตัวของวิลฮาร์ดีเลยนะครับเขาบอกว่าเขาประทับใจครับการพูดจาต่างๆของวิลฮาร์ดีเนี่ยนะครับราวกับไม่ใช่คนที่อายุ สามสิบสี่ ปีเลย เขาชอบวิธีสื่อสารนะครับวิธีการทำงานการเตรียมงานรับมือกันในฤดูกาลที่ยาวนานเหลือเกินของ NBA นี่คือสิ่งที่ตัวของ Danny Ainge เขาประทับใจนะครับไม่ต่างกับเจ้าของทีมอย่างไรอันสมิธและก็เจ้าของทีมร่วมอย่างเดเวนเวดที่เข้ามาสัมภาษณ์นะครับในรอบสุดท้ายทำให้ตัวของวิลฮาร์ดี้เนี่ยเอาชนะทั้งเทอร์รี่สตอตนะครับอดีตหัวหน้าโค้ชของ Portland Trail Blazers ชนะแฟรงค์วอเกิลอดีตหัวหน้าโค้ชของ แอล เอ Lakers ด้วย แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหนึ่งในสิ่งแรกที่ตัวของวิลฮาร์ดี้เนี่ยเขาทำในวันที่เปิดตัวหัวหน้าโค้ชคนใหม่แบบนี้เนี่ยนั่นคือการเดินทัวร์สนาม Vivint Arena เนี่ยแหละครับเพราะว่าย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า เนี่ยตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นปีสุดท้ายนะครับเขาเข้ามาฝึกงานมีโอกาสมาฝึกงานกับ Utah Jazz เนี่ยแหละแต่ณเวลานั้นเนี่ยอยู่แค่แผนกธุรกิจเนี่ยแหละครับไม่ได้เดินทัวร์สนามแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ใครก็แล้วแต่จะมาทำได้นะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยเขากลายเป็นหัวหน้าโค้ชในตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้ชื่อสนามแบบนี้เลยนะครับยังเป็น Energy Solution Arena อยู่เลย บัดนี้ครับหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของ Utah Jazz เนี่ยเขาพร้อมแล้วนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ส่วนจะมีผลงานเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน แต่ในส่วนของผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องรอติดตามกันอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าทั้งทีมเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะมากๆเลย ตอนนี้ยังคงไม่นิ่ง เราก็มาติดตามชมไปพร้อม ๆ กันนะครับ
แม้ว่า เอ็น บี เอ Finals จะจบไปพักใหญ่แล้วนะคะ แต่ความร้อนแรงของ Stephen Curry Finals เอ็ม วี พี เนี่ยยังไม่จบแค่นั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดนะคะ เสื้อที่ตัวเขาเองนะคะ ใส่ลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ Finals เกมหนึ่งนะคะ ที่ quarter แรกนะคะ สามารถยิง สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูก เป็นการทำลายสถิติ เอ็น บี เอ Finals ในการยิง สาม คะแนนลงเนี่ยใน quarter แรกแบบนี้นะคะ เสื้อของ Stephen Curry นะคะเอมิเน่ถูกประมูลนะคะ มูลค่าสูงกว่า สองแสนสามพันสามร้อยสามสิบ เหรียญค่ะ หรือกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าในเกมนั้นค่ะ Golden State Warriors จะแพ้ต่อ Boston Celtics ไปก็ตาม แม้ว่าเสื้อของ Stephen Curry เนี่ยถูกประมูลมูลค่าสูงแล้วนะคะ แต่ว่าค่ะยังไม่เท่ากับเสื้อของ Kobe Bryant เลยนะคะ ที่ใส่ในสมัยเป็น rookie ค่ะ โอ้โห เสื้อตัวนั้นของ Kobe Bryant เนี่ยค่ะ ถูกประมูลไปนะคะ มูลค่าสูงถึง สามจุดหกเก้า ล้านเหรียญค่ะ หรือกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว
สุดยอด
มาจนถึงบัดนี้ยังไม่มีนักกีฬาคนไหนเลยนะคะ สามารถทำลายสถิติของโคบี้ไบรอันได้ค่ะ ในหมวดเสื้อนักกีฬาที่ใส่ลงสนามทำการแข่งขันค่ะ
พอเพื่อนๆพูดถึงวิดีโอเกมบาสเนี่ยนะครับไม่มีเกมไหนครับเกิน เอ็น บี เอ ทู เค แน่นอน ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับสีสันอย่างหนึ่งในการเล่น เอ็น บี เอ ทู เค นั่นก็คือหน้าปกของพวกเขาเนี่ยนะครับมาลุ้นกันว่าใครจะขึ้นหน้าปกปีนั้นปีนี้อะไรแบบนี้ ยกตัวอย่างใน เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับหน้าปกเป็นลูกาดอนชิชแล้วก็มี Special Edition ต่างๆนะครับเป็นฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของพวกเขาเนี่ยก็จะมีอย่างคารีมอับดูลจาบาร์นะครับเดิร์กโนวิสกี้เควินดูแรนต์แบบนี้ครับแต่สำหรับ เอ็น บี เอ ทู เค ยี่สิบสาม นี่นะครับไม่ต้องถกเถียงกันเลยครับว่าใครจะขึ้นหน้าปก เพราะว่าพอเห็นเลข ยี่สิบสาม ปุ๊บเนี่ยนะครับเลข ยี่สิบสาม ในวงการบาสเกตบอลเนี่ยไม่มีใครเกินไมเคิลจอร์แดนแน่นอน ส่วนตัวแอดมินเนี่ยนะครับเป็นแฟนตัวยงเป็นขวัญใจส่วนตัวของแอดมินเลยครับสำหรับไมเคิลจอร์แดนเลข ยี่สิบสาม ที่เพื่อนๆเห็นณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากตัวของไมเคิลจอร์แดนเนี่ยแหละครับล่าสุดพวกเราเนี่ยเห็นวิดีโอตัวอย่างนะครับเกมจังหวะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยโอ้โหไมเคิลจอร์แดนกำลังลอยขึ้นมายัดห่วงเลยนะครับเห็นแอร์จอร์แดนชัดเจน เห็นแฟนๆในสนามต่างก็เฮกันไปหมดเลย เรียกว่าโอ้โหเสมือนจริงมากๆเลยนะครับเกมในปัจจุบันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือความยิ่งใหญ่ของไมเคิลจอแดนในสมัยที่เขาอยู่กับชิคาโกบูลส์ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับตัวของไมเคิลจอแดนเนี่ยเขาก็เคยขึ้นหน้าปก เอ็น บี เอ ทู เค เหมือนกันนะครับย้อนกลับไปตอน ทู เค สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับขึ้นหน้าปกกับ Magic Johnson กับ Larry Bird แบบนี้รวมไปถึง ทู เค สิบหก ด้วยนะครับเป็น Special Edition แต่สำหรับ ทู เค ยี่สิบสาม ครั้งนี้เนี่ยนะครับมี สอง Edition นะครับสำหรับ Michael Jordan เป็น Michael Jordan Edition กับ Championship Edition จะเริ่ม Pre-order นะครับในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นี้เนี่ยแหละครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนวิดีโอเกม เอ็น บี เอ ทู เค เนี่ยห้ามพลาดนะครับ
สำหรับเกม เอ็น บี เอ ทู เค เนี่ยไม่ต้องชวนแอดมินเอเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวติดเล่นจนไม่หลับไม่นอน ไม่มีเวลาทำ YouTube ค่ะทำ YouTube ไม่ไหว และนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ นะคะ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วครับ